กองทัพรัสเซียโจมตีเข้าใส่ซัปโปริเซียเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 13 ราย และกองทัพเผด็จการทหารพม่า ยิงโจมตีเข้าใส่หมู่บ้าน ในพื้นที่รัฐยะไข่เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 40 ราย การสู้รบกันในยูเครนยังคงดำเนินต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 9 มกราคม 2025 จากการที่กองทัพรัสเซียโจมตีทางอากาศเข้าใส่เมืองซัปโปริเซียประเทศยูเครน เมื่อวานนี้ 8 มกราคม 2025 การโจมตีดังกล่าวทำให้ประชาชนชาวยูเครนเสียชีวิตจำนวน 13 ราย และได้รับบาดเจ็บจำนวน 32 คน ตามการรายงานจากแหล่งข่าวในท้องถิ่นของยูเครนได้รายงานว่า การที่กองทัพรัสเซียโจมตีทางอากาศเข้าใส่เมืองซัปโปริเซียทำให้อาคารสำนักงานบริหารในซัปโปริเซียได้รับความเสียหายจำนวน 4 หลัง รถยนต์ได้รับความเสียหาย 27 คัน หลังจากที่กองทัพรัสเซียโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่ดังกล่าว ก็ทำให้เกิดไฟลุกไหม้อาคารสำนักงานบริหาร และรถรางที่จอดอยู่บริเวณนั้นก็ได้รับความเสียหายด้วย แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าในวันนี้ 9 มกราคม 2025 จะมีการประชุมร่วมกันระหว่างยูเครนและพันธมิตรในประเทศเยอรมนี ตามการรายงานได้ระบุว่าการประชุมรัมสเตนในครั้งนี้ นอกจากรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของยูเครนรุสเตม อุเมรอฟ จะเข้าร่วมประชุมแล้ว ก็จะยังมีประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนเข้าร่วมประชุมด้วยสำหรับการประชุมในครั้งนี้ก็จะเป็นการปรึกษาหารือกับพันธมิตรทางทหารของยูเครน ในการสนับสนุนยูเครนสำหรับการป้องกันการรุกรานจากรัสเซีย มีรายงานด้วยว่าสหรัฐอเมริกาจะประกาศแพ็กเกจการสนับสนุนทางด้านการทหารให้กับยูเครนในการประชุมครั้งนี้ด้วย โดยที่ประธานาธิบดีโจเซฟ ไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาจะลงนามอนุมัติงบประมาณสนับสนุนทางด้านการทหารให้กับยูเครนจำนวนประมาณ 500 ล้านดอลลาร์ ตามการรายงานได้ระบุว่ายังคงมีงบประมาณที่สหรัฐอเมริกาได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ที่จะส่งมอบความช่วยเหลือทางด้านการทหารให้กับยูเครนจำนวน 4,300 ล้านดอลลาร์ งบประมาณจำนวนนี้ยังไม่ได้ถูกส่งมอบให้กับยูเครนครับ แต่งบประมาณล่าสุดที่มีรายงานว่าโจเซฟ ไบเดนจะลงนามอนุมัตินั้นก็คือจำนวน 500 ล้านดอลลาร์ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานโดยอ้างอิงตามการรายงานจากแหล่งข่าว The Voice of America ว่า งบประมาณที่เหลือนั้นจะได้รับการจัดสรรจัดการโดยรัฐบาลใหม่ของสหรัฐอเมริกา ภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์การสู้รบกันในยูเครนยังคงดำเนินต่อไป จากเหตุการณ์ที่ยูเครนได้ใช้โดรนผิวน้ำมากูรา V5 ติดตั้งมิสไซล์เข้าทำการยิงสกัดกั้นเฮลิคอปเตอร์ Mi-8 ของกองทัพรัสเซียร่วงลงใส่ทะเลดำในช่วงวันที่ 31 ธันวาคม 2024 ที่ผ่านมานั้น ล่าสุดแหล่งข่าวทางทหารยูเครนได้รายงานว่า นักบินของกองทัพรัสเซียเสียชีวิตไป 8 นาย จากเฮลิคอปเตอร์ Mi-8 2 ลำ ถูกมิสไซล์ที่ติดตั้งไว้บนมากูรา V5 โดรนผิวน้ำของยูเครน พุ่งทะยานเข้าใส่เป็นเหตุให้เฮลิคอปเตอร์ Mi-8 ทั้งสองลำร่วงหล่นใส่พื้นที่ทะเลดำใกล้ๆกับแหลมไครเมีย นอกจากนี้มีรายงานด้วยว่า ยังมีเฮลิคอปเตอร์รุ่น Mi-28 อีกหนึ่งลำที่บินไปแล้วไม่ได้บินกลับไปยังฐาน จนถึงเวลานี้ยังไม่มีการรายงานว่าเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวบินไปไหน ในวันนั้นแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนก็ได้รายงานว่า นอกจากเฮลิคอปเตอร์ Mi-8 2 ลำจะถูกสกัดร่วงโดยมิสไซล์ที่ติดตั้งไว้กับโดรนมากูรา V5 แล้ว ยังมีเฮลิคอปเตอร์ลำอื่นๆ ก็ถูกยิงโจมตีด้วย ใกล้ๆกับแหลมไครเมีย มีเฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำได้รับความเสียหายหลังจากที่มิสไซล์พุ่งทะยานเข้าใส่ ในวันนั้นก็ได้รายงานว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นได้บินกลับไปยังฐานทัพอากาศของกองทัพรัสเซีย แต่ในวันนี้มีรายงานว่าเฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำไม่ได้บินกลับไปยังฐานของกองทัพรัสเซีย แหล่งข่าวในท้องถิ่นของพม่าได้รายงานว่า เมื่อวานนี้ 8 มกราคม 2025 กองทัพเผด็จการทหารพม่า ภายใต้การนำของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่หมู่บ้านที่อยู่บริเวณเกาะจอกนิมอ ในพื้นที่รัฐระข่าย การโจมตีดังกล่าวทำให้อาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างของชาวบ้าน ได้รับความเสียหายจำนวน 500 หลังคาเรือน มีประชาชนเสียชีวิตจำนวน 40 ราย และได้รับบาดเจ็บอีกกว่า 20 ราย ตามการรายงานจากอารากันปรินเซสมีเดียได้รายงานด้วยภาพถ่าย หลังจากที่กองทัพเผด็จการทหารพม่ายิงโจมตีเข้าใส่หมู่บ้านดังกล่าว การโจมตีเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ 1:20 น.ของวันที่ 8 มกราคม 2025 การสู้รบกันในเมียนมายังคงดำเนินต่อไป ระหว่างกองกำลังและกองทัพภายใต้สังกัดรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ NUG สู้รบกับกองทัพเผด็จการทหารพม่าภายใต้การนำของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ แหล่งข่าวชินวินนิวส์ได้รายงานว่าเมื่อวานนี้ 8 มกราคม 2025 กองทัพเอกราชคะฉิ่น หรือ ที่มีชื่อเรียกว่า KIA ได้ปฏิบัติการโจมตีฐานของกองพันทหารราบเบาของกองทัพเผด็จการทหารพม่า ในพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองมันซี รัฐคะฉิ่น การปฏิบัติการเข้าโจมตีดังกล่าวทำให้กองทัพเอกราชคะฉิ่นสามารถยึดฐานของกองพันทหารราบเบาที่ 319 และกองพันทหารราบเบาที่ 601 และกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 352 ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองมันซี ในการปฏิบัติการโจมตีฐานของกองพันทหารราบเบา และฐานกองพันทหารปืนใหญ่ของกองทัพเผด็จการทหารพม่าในครั้งนี้ กองทัพเอกราชคะฉิ่นได้ร่วมปฏิบัติการกับกองกำลังพิทักษ์ประชาชนกลุ่มต่างๆหลายกลุ่ม และมีรายงานด้วยว่ากองทัพเอกราชคะฉิ่นได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานของเผด็จการทหารพม่า ในพื้นที่เขตเมืองพะโม รัฐคะฉิ่น การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ